สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามา ชมใน YouTube อันนี้นะครับ ผม kruprem นะครับสังกัดอยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะครับ ในช่วงนี้นะครับของตอนนี้เราอัดกันอยู่ที่ วันที่ 2 เมษายนของปี 2563 ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับว่า โลกเราและประเทศเราในช่วงชีวิตของเราเนี่ยจะได้มาเจอกับวิกฤตการณ์ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันถึงขณะนี้ นะครับส่วนของการป้องกันตัวการดูแลรักษาตัวเองและคนรอบข้างเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่ต้องทำไปนะครับต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วย แต่ขณะเดียวกันเรื่องการเรียนการสอนครับนโยบายก็ได้มอบมาแล้วว่าให้พยายามปรับเปลี่ยนเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์ซึ่งอย่างผมเองก็ติดตามแล้วก็เฝ้าดูวิธีการสอนอย่างออนไลน์มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เป็นครูมา เพราะว่า บางครั้งเนี่ยต้องยอมรับว่า ครูเองก็ไม่สามารถจะอยู่ที่ห้องเรียนได้ตลอด 18 สัปดาห์นะครับก็จะมีภารกิจต่างๆครูแต่ละคนก็จะ ไม่ได้รับผิดชอบงานเพียงแต่การสอนอย่างเดียวนะครับครูบางคนต้องไปราชการต้องมีงาน ครูบางคนเป็นช่างไฟครูบางคนเป็นต้องไปดูแลงานทางด้านการ แนะแนวการทำสื่อการถ่ายภาพมีเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างครูเองก็จะโดนเรื่องของการถ่ายภาพบ้างนะครับเป็นครั้งที่จำเป็นต้องไปก็ไปนะครับ แต่เรื่องการเรียนการสอนครับ ตอนนี้มันอยู่ในโลกที่ ทันสมัยแล้วนะครับนักเรียนทุกคนเข้าถึงมือถือได้หมดทุกคน สมัยครูเองกว่าจะมีมือถือเครื่องแรกเนี่ยน่าจะประมาณปี 2544 นะครับ 44 45 มือถือเครื่องแรกก็ราคาสัก 3,000 กว่าบาทนะครับก็พอแค่โทรได้เมมเบอร์ได้นะครับ ก็กว่าจะมีณสมัยนั้นก็เก็บตังค์พอสมควรแต่ทุกวันนี้เด็กเกือบทุกคนมีกันหมดนะครับแล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ทันสมัย สามารถใช้งานได้ในทุกๆแอปพลิเคชันที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับคิดว่าเข้าถึงกันได้หมด และ สำหรับเรื่อง Wi-Fi นะครับหรือเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตคิดว่านักเรียนทุกเกือบทุก 90% นะครับ 95% เนี่ยน่าจะ เข้าถึงความเร็วอินเทอร์เน็ตได้เยอะแล้วแหละนะครับจาก การไปสอนอยู่วิทยาลัย เนี่ยในช่วง 3-4 ปีหลังมาเนี่ยอย่าให้ว่างเลยครับพอว่างปุ๊บ 4-5 คนรวมกัน ROV กันแล้วนะครับแสดงว่าอินเทอร์เน็ตเร็วพอนะดูซีรีส์นั่งดูหนังดู cast เกมกันมากมายฉะนั้นอินเทอร์เน็ตเข้าถึงแล้ว และเราก็ต้องเอาอินเทอร์เน็ตมาใช้ให้เหมาะสมกับการ เรียนการสอนนะครับโดยเฉพาะการเรียนของนักเรียน มันถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย การเรียนออนไลน์ก็ไม่ใช่วิธีที่ น่าจะ มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับเพราะ มันไม่ได้เจอกันนะครับไม่ได้เจอกันตัวต่อตัว แต่ขณะเดียวกันในข้อจำกัดบางอย่างนะครับการเดินทางการประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ การสอนแบบออนไลน์ก็จำเป็นนะครับ ทุกวันนี้มีมหาลัยต่างประเทศหลายอัน ครูเองก็เคยลองไปสมัครเรียนนะครับอย่างเช่นคอร์สเซียร่าเนี่ยก็จะมีคอร์สการเรียนที่ เป็นเนื้อหาที่ทันสมัยนะครับสมัยใหม่แล้วก็เป็นการเรียนแบบออนไลน์ทำการบ้านส่งนะครับตอนนี้ก็กำลังอย่างครูเองมาทำวิดีโอการสอนสำหรับวิชาที่ต้องสอนในเทอมนี้นะครับ ปี 1/2563 เนี่ยแต่ขณะเดียวกันครูเองก็ไปลงเรียนออนไลน์กับมหาลัยอื่นนะครับในต่างประเทศ ก็ถ้าทำการบ้านส่งได้ทันก็น่าจะได้ ใบรับรองนะครับใบรับรองก็ช่างหัวมันครับไม่ได้สนใจหรอกครับสำคัญคือพัฒนา ความคิดความรู้ของเราเองและก็ตัวนักเรียนเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เราจะแบ่งเวลาในการที่จะ มาดูมาศึกษาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่า เพราะ วันหนึ่งเรามี24ชั่วโมงเท่ากันครับนักเรียน เรานอนไปสัก8สัก10นะครับ ฉะนั้น ไอ้เวลาที่เหลือเนี่ย ก็ต้องจัดสรรครับช่วยงานบ้าน บางบ้าน มีทำเกษตรก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำการเกษตรก็เรื่องหลักแต่เวลาที่เราเคยเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นนักนะครับไปหาเลาะกิน น้ำปั่นกินอะไรทุกวันนี้ก็ พอมีต้องมาสอนออนไลน์ต้องจัดเวลานะครับจัดเวลาเข้ามาดูฉะนั้นในคอร์สการสอนออนไลน์เนี่ย ทางครูที่ต้องทำออกไปเนี่ยก็จำเป็นต้อง บีบเนื้อหาให้มัน ระยะเวลาไม่ยาวนัก เพราะถ้าครูมาอธิบายเนื้อหาในแบบการ อ่านให้ฟัง ทัศนะครูเองก็คิดว่าไม่มีประโยชน์ เพราะมั่นใจว่านักเรียนอ่านหนังสือได้นะฮะต้องพยายามไม่อ่านให้ฟังแต่เป็นการ เล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องเอา concept ใหญ่ ว่าสำคัญยังไงตรงไหนเป็นประเด็นเป็น point ที่ต้องเข้าไปอ่านซ้ำไปหาไปสืบค้น ในเนื้อหาที่เล่าโดยรวมไปคิดว่าน่าจะสำคัญนะครับ อย่าง บางวิชานะครับที่มันจะแบ่งเป็นหน่วยการสอนเนาะ ในหน่วยหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติ ในชั่วโมงที่ต้องใช้การสอนประมาณสัก8ชั่วโมงนะครับ คิดว่าเนื้อหาของวิดีโอไม่น่าจะควรเกิน 10 ถึง 15 นาทีต้องเล่าให้จบในนั้นให้ได้นะครับ ส่วนเนี้ยนักเรียนก็ควรหลังจากดูแล้วก็ไปหาศึกษาต่อจาก ส่วนอื่นๆนะครับ ซึ่งอาจจะแนะนำไว้ในตัววิดีโอเองนั่นแหละ หรือนักเรียนนึกไม่ออกนะครับ ก็กด Google หาดูนะครับ แต่ Google ก็ต้องมีวิธีการ เลือกนะครับ ว่าจะไปอ่านจากเว็บไซต์ไหน ซึ่งในเว็บไซต์ที่สำหรับทางด้าน อุตสาหกรรมเกษตรนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีอาหารเนี่ยที่ครูดูแลอยู่เนี่ย ก็ถ้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยที่คิดว่าไม่เยอะเกินไปแล้วก็อ่านได้ไม่ยากนะครับ ก็คิดว่าไปดูที่ Food Network Solution นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีผู้เขียนเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีความสามารถนะครับ มีความรู้ความสามารถแล้วก็มาเขียนไว้ในนั้นได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ไปเป็นแหล่งอ้างอิงได้นะครับ อ้าวมาสำหรับ ช่วงนี้นะครับ ก็อยู่บ้านกันทุกคนควรจะอยู่และครูเองก็อยู่บ้านนี่แหละ ก็พยายามทำสื่อนี้ออกมานะครับ ก็ คลิปนี้จำเป็นต้องทำก่อน เพื่อเล่าให้ฟัง โดยทั้งหมดว่าเราจะทำอะไรกัน และก็เป็นการกดดันตัวครูเองด้วยแหละว่าคลิปแรกปล่อยแล้วคลิปถัดไปเนื้อหาถัดไปต้องรีบทำนะครับ เพราะมันมีหลายวิชาที่ต้องสอน และวิชานี้ที่ตั้งใจทำก่อนนะครับ เพราะเป็นวิชาทฤษฎี ซึ่ง สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ บางทฤษฎีมันเปลี่ยนไปบ้าง เทคโนโลยีใหม่เปลี่ยนไปบ้าง ก็จะเป็นการทำเสริมเป็นคลิปต่อเนื่องไป และการแต่งกายก็ขอแบบอนุญาตแบบสบายๆอย่างนี้นะครับ ไม่ถอดเสื้อก็บุญแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าอัดกลางวันมันก็ร้อนนะฮะเราก็ไม่อยากเปิดแอร์เปลืองไฟอ่ะ โอเค มาดู ใน playlist นี้ของ Channel YouTube ที่ชื่อว่า kruprem.com เนี่ยนะครับ ใน playlist นี้จะเป็นของวิชาวิทยาศาสตร์การแปรรูปอาหารนะครับ ก็เป็นวิชาที่เทอมหน้าก็ไม่รู้จะมีนักเรียนกี่คนนะครับ มาดูที่โครงการสอนนะครับทำคร่าวๆไว้นะครับ โครงการสอนของวิชานี้ก็ จริงๆเราเรียนกันอยู่2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ ฉะนั้นนักเรียนก็จงหาเวลามาดูครับ มาดู วิดีโอที่ทำไว้นะครับ ถ้าในช่วงติดการกักกันโควิดอยู่เนี่ย ก็จะพยายามทำออกไปให้ได้ครอบคลุมมากที่สุด ประหนึ่งว่าถ้าเปิดเทอมมาไม่เจอกันเนี่ยเอานักเรียนพวกเองไปดูกันในนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเตรียมไปสอบ แล้วแน่นอน kruprem ก็พยายามสอบ ทดสอบออนไลน์มาแล้ว ตั้งแต่เทอม2เทอมที่แล้วก็เริ่มทำมาตลอดนะฮะ มาดูนะครับ ใน ในวิชาโครงการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์การแปรรูปอาหารเนี่ยนะฮะ ก็ ครูแบ่งเป็น4หน่วยนะครับกว้างๆเลยนะครับแล้วก็จะไป เจาะรายละเอียดในแต่ละหน่วย โครงการสอนหรือแผนการสอนครูอาจจะไม่ใช่อะไรที่มันดีที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่าก็ทำให้มันเหมาะสมกับ ปรับเปลี่ยนตามลักษณะ ที่สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ จะให้ครอบคลุมตามคำอธิบายรายวิชาให้ครบถ้วนแล้วกันนะครับ อันไหนไม่เข้าใจสงสัยถามครับ ดูสัปดาห์หน่วยที่1ที่เราจะดูนะครับเราจะดูกันเรื่องของ คุณค่าและโภชนาการของอาหารนะครับ สัปดาห์ที่2ก็ดูเรื่องการเสื่อมเสียของอาหาร3ดูเรื่อง หน่วยที่3ดูเรื่องหลักการแปรรูปอาหารนะครับหลักที่4ก็เป็นเรื่องของประกันคุณภาพ เอามาดูอะไรนะครับคุณค่าทางโภชนาการนะครับของอาหารเนี่ยเรามี YouTube เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ ก็เป็นยังไงล่ะ นะครับ ในหน่วยเนี่ยก็จะพูดถึงองค์ประกอบ ซึ่งในอาหารของเราเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการเรียนทางด้านอุตสาหกรรมเกษตรหรือเทคโนโลยีอาหารเนี่ยจริงๆมันเป็นความรู้พื้นฐานที่ดีมากนะครับในการดำรงชีวิตเอาตัวรอด รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนแปรรูปอาหารยังไงจะเก็บรักษาอาหารยังไงจะระมัดระวังหรือจะ ดูแลเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารให้กับร่างกายเราได้มากน้อยเพียงไหนนะครับซึ่งในหน่วยนี้เนี่ย ก็ดูกันเร็วๆนะครับอันนี้มันเป็นการอธิบายเฉยๆก็จะมีการพูดถึงองค์ประกอบหนึ่งในอาหารซึ่งเราเรียกกันว่าก็นะครับ water นะครับน้ำนะฮะอ่านให้ออกด้วยภาษาอังกฤษนะฮะ น้ำเป็นส่วนสำคัญร่างกายนะครับขาดไม่ได้แล้วก็มี เราต้องกินน้ำวันละกี่แก้วช่างหัวมันนะครับกินให้เยอะไว้ก่อนก็เป็นเรื่องที่ดี ถัดมาครับเรื่องของ เรามาดูมันก็จะมีเรื่องของวิตามินนะครับวิตามินที่เราต้องกินเนี่ยแต่จริงๆอันนี้วิดีโอที่เอามาประกอบเนี่ยจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับก็ ถ้าไล่กันเอาจริงๆอ่ะมันก็ต้องไล่กัน จาก โปรตีนนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเราจะสอนกันมานานแล้วว่า อาหาร5หมู่มีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินนะครับฉะนั้นจะสลับไปสลับมาก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ให้มันรู้เรื่องข้างในแล้วกันนะครับ มีเรื่องของวิตามินนะครับเรื่องของน้ำถึงจะไม่ใช่5หมู่แต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะฮะในการที่เราจะเอามาใช้ในการดูแลและควบคุมในเรื่องการแปรรูปอาหารนะครับ โปรตีนนะครับก็เนื้อสัตว์ พืชตระกูลถั่วหลายๆชนิดก็มีโปรตีนสูงนะครับถั่วเหลืองอะไรต่างๆเราก็มี กินโปรตีนเอาไปทำอะไรเราเอากรดอะมิโนนะฮะ มีเรื่องราวภายในของโปรตีนมหาศาลเลยครับผมครูบอกนั่นเลย กรดอะมิโนเนี่ยมันสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องไขมันครับ หน่วยนี้ดูเรื่องไขมัน ไขมันก็ ที่นั่นแหละ ดูตามพุงตามคางย้อยตัวเองครับนั่นแหละฮะแถวๆนั้นแหละครับจริงๆมันก็แทรกอยู่ตามชั้นผิวหนังลองนึกถ้าใบหน้าเราไม่มีไขมันเลยเนี่ยมันจะเหี่ยวมากเลยนะครับฉะนั้นไขมันและคอลลาเจนก็จำเป็นนะฮะ มีเกลือแร่ที่ต้องดูนี่คือหน่วยนี้นะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับก็เป็นพวกแป้งน้ำตาลนี่คือหน่วยของมัน นะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของ อันถัดไปนะครับหน่วยที่2หน่วยที่2นี่มันฮะหน่วยที่2นี่มันเพราะว่า ในเอาย้อนไปหน่วยแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเล่าของ องค์ประกอบทางเคมีนะครับ ของอาหารที่เรารับประทานหรือถ้าทางอุตสาหกรรมเกษตรก็จะมองเป็นเรื่องขององค์ประกอบของ อะไรวัตถุดิบทางการเกษตร แต่บทหน่วยที่2เนี่ยถ้าให้ครูสอนครูสอนมันเลยเพราะว่า ครูมาทางจุลินทรีย์พอสมควรฉะนั้น หน่วยที่2จะพูดเรื่องของการเสื่อมเสียของอาหารนะครับหรือเราเรียกว่า food spoilage นะครับก็ จุลินทรีย์เนี่ย ในถ้าโดยทั่วไปเนี่ยอาหารเขาอาจจะมองเป็น3แนวทางการเสื่อมเสียจากทางกายภาพนะครับ ทางเคมีทางจุลินทรีย์นะครับทางกายภาพเนี่ยนึกภาพไงนักเรียนไปซื้อแตงกวาตลาดนะครับ ไปซื้อมาแล้ว เสียหายเสื่อมเสียทางกายภาพอ๋อ ซื้อแตงกวามาหิ้วใส่มอเตอร์ไซค์แล้วแตงกวาตกจากมอเตอร์ไซค์ ตกไปบนถนนแตก เละเทะอันนี้แหละครับกายภาพนะมันแตกมันหักมันเสียหายนะครับกายภาพแตงโมซื้อมาหล่นโบ๊ะแตกนั่นกายภาพหรืออาจจะมี ลักษณะฉีกขาดอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับนั่นกายภาพแต่กรณีของถัดมาก็คือเรื่องของทางเคมี ทางเคมีเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของการที่มันเสียด้วยตัวของมันเองนะครับ จากปฏิกิริยาเคมีและมันไม่จำเป็นต้องมีจุลินทรีย์มาเป็นตัวกระตุ้นนะครับถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นกับมันเอง มันเสียแบบไหนดูกล้วยก็ได้ครับ นักเรียนปอกกล้วยไว้นะทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งมันก็จะ เหี่ยวดำนะครับมันก็จะดำๆขึ้นมาจากปฏิกิริยาเคมีนะครับโดนออกซิเจน ทำปฏิกิริยากันไปนะครับเกิดเป็นสีน้ำตาลขึ้นมา มันก็เสื่อมเสียครับเพราะว่า มันเป็นรูปลักษณ์ที่ ที่ไม่เป็นที่ยอมรับที่จะบริโภคนะครับ มีคนถือกล้วยมาให้นักเรียนกินมี2มือ2อันเนี่ยมือซ้ายเป็นกล้วยสดๆอีกอันนึงปอกมาแล้ว3ชั่วโมงเนี่ย เธอจะเลือกกินอันไหนนะครับก็จะต้องเลือกกินอันที่มันมีคุณลักษณะที่เหมาะสมแต่ขณะเดียวกันถ้าเรามีเทคนิคขั้นตอนกระบวนการที่จะทำให้กล้วยที่มันปอกไปแล้ว3ชั่วโมงเนี่ยยังคงขาวอยู่ได้ เอาอันนั้นมาใช้ได้ครับไม่เป็นไรทำได้ตลอดนะครับก็เป็นการชะลอได้ อันถัดมาก็เป็นเรื่องการเสื่อมเสียทางด้าน จุลินทรีย์นะครับอันนี้จะเป็นตัวเมนหลักเลยที่มีผลกับ การแปรรูปอาหารเพราะว่า จุลินทรีย์เนี่ยประเด็นมันอย่างนี้ครับจุลินทรีย์เนี่ยมัน เวลามันปนเปื้อนไปแล้วเนี่ย มันขยายตัวได้ครับ ลองเทียบ3อย่างนะครับเสื่อมเสียอย่าง นักเรียนทำน้ำเต้าหู้ขายเงี้ย แล้วนักเรียนทำเศษยางรัดของหล่นลงไปนะครับ ยางรัดของก็จะยังเป็นยางรัดของอย่างนั้นแหละยกเว้นมีลูกค้าซวยมากอีหลีเลยครับดูดเข้าไป ยางรัดของติดคอตายนั่นก็ซวยฮะ แต่ยางรัดของจะไม่เกิดบางอย่างที่จุลินทรีย์มันทำได้คือมันจะไม่ขยายตัวฮะ มันจะไม่เพิ่มจำนวน ถ้ายางรัดของมันหล่นไปประมาณ1เส้นมันจะไม่มีทางขยายเป็น10เส้นได้ใช่ไหมมันก็อยู่แค่นั้นแต่กรณีของจุลินทรีย์ครับ มันจะเพิ่มจำนวนได้ จุลินทรีย์บางชนิดเป็นอันตรายมาก ทำให้ท้องเสีย ทำให้เป็นพิษทำให้เกิดโรค บิดไทฟอยด์อะไรมากมายบางชนิดก็ ปนเปื้อนไปกินไปอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะครับอยู่ที่ปริมาณฉะนั้นจุลินทรีย์สำคัญบทนี้เลยใช้เวลานานหน่อยนะ ดูว่าถัดไป บทที่3ก็จะเป็นเรื่องของ หลักการแปรรูปนะครับ ทางผมเองทางครูเองก็จะไม่ มาเขาเรียกนะ ไม่เน้นเรื่องการแปรรูปที่เป็น เขาเรียกอะไรมันนานมากแล้วแต่พอจะเล่าให้มันรู้ว่ามันเป็นยังไง เช่นเรื่องของการตากแดดทำ หมูแดดเดียวอะไรเนี่ย จะเล่านิดเดียวนะครับพอให้เข้าใจ concept ว่าทำยังไง เพราะสูตรวิธีการทำพวกเนี้ยเต็ม YouTube เลยครับหาได้หมด แต่ครูก็จะเป็นในเรื่องของทฤษฎีนะครับหลักการของพวกที่มันใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้น การเรื่องความเย็นเรื่องการใช้ความร้อนนะครับการควบคุม pH การหมักนะครับโดยเฉพาะการหมักเนี่ยเรื่องจุลินทรีย์มาเกี่ยวด้วยฉะนั้น ก็จำเป็นต้องเข้าใจทฤษฎี พอเข้าใจปุ๊บ ประยุกต์ได้นะครับฉะนั้นโจทย์มันมาแบบไหนในการที่ต้องแปรรูปอาหาร โจทย์ที่นี่ไม่ใช่หมายถึงข้อสอบนะครับ หมายถึงเรื่องจริงๆเลยนะครับว่าจะแปรรูปแบบไหนเนี่ยก็จะหาวิธีได้ตลอดนะครับ เพราะอันไหนติดขัดก็ไปค้นคว้าหาเพิ่ม เพราะเราเข้าใจหลักการมันแล้วนะครับฉะนั้นก็ทำได้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่จะสอนเพิ่มในเรื่องของหน่วยที่ 3 หลักการแปรรูปคือเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็น นวัตกรรมสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ เทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้น ก็จะถูกเอามาใช้ในช่วงนี้นะครับ ถัดไปครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ การ ประกันคุณภาพอยู่ในหน่วยที่ 4 เมื่อกี้เงียบเพราะว่านึกเข้าใจว่าวิดีโอมันหยุด <laughs> นะครับ เป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรนะ หน่วยที่ 4 ครับ ถัดไปเป็นเรื่องของการประกันคุณภาพอาหาร อันนี้จะโฟกัสแค่3ตัวหลักๆนะครับที่เป็น
เจอ นี้กันได้แล้วก็มี
ครับต่อที่หน่วยที่ 4 นะครับ เมื่อกี้ accident นิดหน่อย
ลาลัส
หน่วยที่ 4 จะเป็นเรื่องของการประกันคุณภาพอาหารนะครับ ถ้าสำหรับระดับปวสเรานี่คงรู้ประมาณเบื้องต้นพื้นฐานไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจบไปไปทำงานในบริษัทนี่เดี๋ยวก็มีการ training กันอีกทีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ แต่หลักๆเนี่ยต้องรู้ก่อนก็คือพวกGMP นะครับ Good Manufacturing Practice นะครับนี่จำเป็นต้องรู้เลย ถ้าทำงานในเรื่องของ การโรงงานแปรรูปอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็มีHACCP นะครับ Hazard Analysis Critical Control Point สมัยครูเรียนนี่ ยาวจังวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว ดูวิเคราะห์หลักการให้เข้าใจในเบื้องต้นนะครับ วิเคราะห์จุดวิกฤต เวลาไปทำงานจริงเขาจะมีการ training อีกทีนะครับ เพราะว่า เราก็ประมาณปวช ปวส นี่แหละนะครับ ปวส ไปก็ต้องเข้าไป train อีกทีเพื่อจะทำงานในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีหัวหน้างานต่างๆ แต่ไอ้อันหนึ่งที่หนีไม่พ้นและจำเป็นต้องทำทุกวันนี้นะครับ 5 สครับ 5 สให้ได้กันก่อนนะครับ แต่ GMP ต้องทำนะครับ ทุกโรงงานต้องทำนะฮะ อันนี้ก็เป็น โครงการสอน guideline คร่าวๆนะครับที่จะต้องทำออกมานะที่ทำออกมาไม่ที่ทำออกมาแล้วก็ เดี๋ยวจะมี เป็นวิดีโอของแต่ละหน่วยนะครับ แยกออกไป แล้วก็ให้ไปตามติดตามที่ตัวของ Channel kruprem.com นะครับ ก็จะมีวิดีโออยู่ในนั้น แยก playlist ตาม ตามวิชานะครับ ก็ไปไล่ดูแต่ละเนื้อหา จะพยายามทำให้ได้ครบนะครับ โดยเฉพาะวิชาเนี้ย4หน่วยเนี้ยต้องทำให้ครบก่อนให้ได้เลยนะครับ เพื่อที่ จะไม่กระทบกระเทือนการเรียนการสอนนะครับ วิดีโอนี้ kruprem ตอนนี้สังกัดอยู่เกษตรโคราช แต่ วิทยาลัยอื่น คนอื่นจะมาดูตามสบายไม่ห้ามอยู่แล้วนะครับ ดูไป วิจารณ์ได้ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ก็ เท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวจะเตรียมเนื้อหาสำหรับการบันทึกในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ สวัสดีครับ